เมนูทีมเมนูตรงนี้นะครับพี่ตัวแทนสามารถตรวจสอบข้อมูลทีม แล้วก็ลูกทีมของพี่ตัวแทนทั้งหมดได้เลยนะครับ ด้านบนนี้นะครับก็จะมีบอกตำแหน่งหรือว่าเลเวลของพี่ตัวแทนไว้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นระดับ 8 นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าพี่ตัวแทนต้องการแจ้งปรับตำแหน่งนะครับ ยอดถึงเรียบร้อยแล้ว สามารถกดแจ้งปรับตำแหน่งตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็ข้อมูลทีมตรงนี้นะครับ จะรวบรวมในส่วนของยอดขายสะสมของทีมของพี่ตัวแทนนะครับ ทั้งลูกทีมที่ติดตัวเป็นสมาชิกติดตัวของพี่ตัวแทน หรือว่าเป็นลูกทีมที่เป็นลูกทีมของพี่ตัวแทนอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนี้นะครับ ก็จะเป็นรายชื่อนะครับของลูกทีมของพี่ตัวแทนนะครับ ผมที่ติดตัวของพี่ตัวแทนอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ตัวแทนต้องการ ดูละเอียดกว่านั้นนะครับ สามารถกดปุ่มดูลูกทีมติดตัวของคนนี้ได้อีกชั้นหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในหน้านี้นะครับก็จะมีบอกว่าคนของคนนี้ครับผมลูกทีมของคนนี้เขาขายได้เท่าไหร่แล้ว แล้วก็ยอดขายส่วนตัวของเขาเองเขาขายไปได้เท่าไหร่ ก็จะมีบอกทั้งหมดเลยนะครับ สามารถกดเรียงลำดับได้นะครับ หรือว่าจะค้นหาจากเลข FM ก็ได้เช่นกันนะครับ